สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนุ่มสุดช้ำ ลงเลือกตั้งได้มาแค่หนึ่งคะแนน ทั้งๆที่มีคนในครอบครัวรวม สิบสอง ชีวิต หนุ่มอินเดียลงเลือกตั้งท้องถิ่นสุดงง ได้คะแนนเสียงมาเพียงแค่หนึ่งคะแนน ทั้งๆที่มีสมาชิกในครอบครัวที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงถึง สิบสอง คน ราวกับฟ้าผ่าลงมากลางใจของชายคนหนึ่งนะครับ ในรัฐคุตราชของประเทศอินเดีย เมื่อเขาลงสมัครเพื่อรับตำแหน่งภายในหมู่บ้าน ระหว่างการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมา เขากลับได้รับคะแนนเสียงเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น นั่นหมายความว่าไม่มีใครเลือกเขาเลย แม้แต่คนในครอบครัว นายสันโดษเฮาปาตี ได้ลงสมัครในตำแหน่งหัวหน้าหมู่บ้านของหมู่บ้านชาวลาในเขตวาปี ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้คาดหวังถึงชัยชนะ แต่เขาก็ไม่คาดคิดว่าตนเองจะได้รับคะแนนเสียงเพียงแค่หนึ่งคะแนน นายสันโดษนั้นนะครับ ถึงกับใจสลายและร้องไห้อย่างขมขื่นที่หน่วยเลือกตั้ง โดยเขาได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า เขามีสมาชิกคนสนิทในครอบครัวถึง สิบสอง คนที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียง แต่บางคนกลับไม่สนใจไปเลือกตั้ง แถมบางคนก็เลือกผู้สมัครรายอื่นแทน การเลือกตั้งมันเสร็จสิ้นลงไปแล้ว ผมได้แค่คะแนนเดียว แม้แต่ครอบครัวของผมก็ยังไม่โหวตให้ผมเลย และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ เคยเกิดกรณีคล้ายกันเมื่อสามปีก่อน โดยมีผู้สมัครอิสระจากรัฐปัญจาบคนหนึ่งนะครับ ถึงกับต้องหลั่งน้ำตาในขณะที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว เมื่อเขาได้รับคะแนนเสียงเพียงแค่ห้าคะแนน ทั้งๆที่มีสมาชิกในครอบครัวถึงเก้าคน ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียง แต่กรณีของนายสันโดษมันเจ็บปวดยิ่งกว่า เพราะไม่มีใครเลือกเขาเลย นอกจากตัวของเขาเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Oddity Central หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ